ที่ผมเรียกทุกคนมาวันนี้เนี่ยนะ ก็เพื่อจะประกาศว่า ผมจะลาออก
เฮ้ย มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอครับ
ผมวางแผนการเงินตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มทำงานแล้วนะ วันปีใหม่ไปเที่ยวกันผมทำงานอย่างคุณเนี่ยลาเพิ่มอีกสองวันผมจำได้ คุณไปลำพูนคุณไปลำปางคุณไปสุโขทัยคุณไปอยุธยาแล้วคุณยังหยุดอีกหนึ่งอาทิตย์วันสงกรานต์ฉีดน้ำ ผมทำงานลูกผมคลอดผมทำงานพ่อผมป่วยผมทำงานนับจากนี้ไปผมจะใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตัวผมเอง จะรออะไรปรบมือสิครับ และผมยังวางแผนที่จะไปเที่ยวทั่วโลกผมนี่แหละจะเป็นผู้พิชิตเอเวอเรสต์โอ้โห เนี่ย
เออหัวหน้าครับผมว่าเปลี่ยนจากเอเวอเรสต์เป็นเอเวอร์บืดดีไหมครับ
แค่อดนอน วางแผนเที่ยวใหม่ก็ได้ผมจะไปดำน้ำจะไปนั่งเรือยอชต์ลำใหญ่กลางทะเลแหวกว่ายเคียงข้างปลา แป๊บ
ไอ้ปลาแปลบเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ
ปลาไม่แปลบหรอกผมอะแปลบ
อ๋อ
ผมจะไปฮ่องกง รู้ไหมผมจะกินอะไร
ห่านย่างดีไหมคะบอส
ถูกต้องผมจะไปกินห่านย่างให้มันหนำใจ
โอ้ยน้ำลายไหล
อาหารคาวแล้วก็ต้องตบท้ายด้วย
อาหารหวาน
ถูกต้อง ไม่ไม่ไม่หวานไม่หวานไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่โกงไม่กินอะไรมาละไม่กินละ ผมอยากไปมากเลยงานเทศกาลดนตรีที่อเมริกา ดนตรี music เริ่ม ที่จะได้พักเนี่ย ตกลงผมจะทำอะไรได้บ้าง
เลี้ยงหมาที่บ้านนะครับหัวหน้า จามขนาดนี้หมาก็เลี้ยงไม่ได้นะครับสุขภาพดีซื้อได้นะครับหัวหน้า
ทันเหรอ
ทันไปไหม
ไป
ลุก
การลงทุนเพื่อสุขภาพไม่มีความเสี่ยงสุขภาพดีซื้อได้จริงๆด้วย Linhzhimin อยากให้คนไทยสุขภาพดีมีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศ การลงทุนไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องใช้วิจารณญาณในการลงทุน